สาวมั่นคนใดถูกใจคุณ สามารถให้คะแนนเพื่อคัดเลือกตำแหน่ง Digital's Choice ของการประกวด Thai Supermodel Contest สองพันยี่สิบ เพียงลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Ch7 ดอท คอม สแลช ที เอส เอ็ม และกดโหวตผู้เข้าประกวดที่ชื่นชอบ สำหรับผู้ร่วมกิจกรรมลุ้นรับของขวัญ บัตรกำนัลคอร์สเรียนเต้นและร้องเพลงจาก World Star Academy นาฬิกา ANNE KLEIN ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง Arty Professional by BSC ประกาศผลผู้โชคดีในการประกวดรอบตัดสิน ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม